ทุกคนคือออกซิเจนของแม็กนัทนะใช่
โอ้โห ย
ใช่ครับ
ไม่แผ่วเลย
ออกซิเจนของแม็กนัท
ครับ
แหม
ครับผม
อ่ะทั้งสองคนถือว่าก็ถือคือถ้าให้เปรียบเทียบ
ครับ
เมื่อกี้คุณแม็กตอบไปแล้ว
ครับ
ครับ
สัตว์อะไรก็ไม่รู้น่ารักเหลือเกิน
ใช่
นะคุณน้องนัทล่ะครับ มองว่าคุณแม็กเหมือนกับอะไรครับ
ครับผม
ครับมองหน้าพี่เราค่อยตอบก็ได้นะครับ
ครับผมก็แต่ก่อนก็จะมองพี่แม็กว่าเหมือนแบบสิงโตอะไรอย่างงี้เนื่องจากเขามีความแบบว่าแบบภายนอกเขาดูแพรวๆครับผมแต่ข้างในเขาก็จะก็มีความอบอุ่นบ้างอะไรอย่างงี้ฮะแต่ว่าจากตอนนี้แล้วฮะก็ต้องเป็นไดโนเสาร์แล้ววะ
เออ
อืม
โอเค
ครับผม
อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
อะไรนะฮะ
ตะโกนดังครับว่าอะไรนะฮะ
ขออีกทีได้ไหมฮะ
ครับ
อ่าอ่า
ครับผมก็ต้องเป็นไดโนเสาร์ไหมครับผมไดโนกอนทัศว่าไงครับผม
โอเค
อืม
โอเค
โอเค
น้องนัทว่าไงก็โอเคหมดแหละครับ
โอเคนะฮะ ได้ครับผม
แต่ว่าไดโน
เฮ้ย
แต่ว่าไดโนเสาร์ตัวนี้ไม่สูญพันธุ์นะครับ
ใช่ ครับผมก็เป็นไดโนเสาร์ที่ยังเป็น baby ครับผมยังต้องดื่มนมจากขวดอยู่นะฮะ
อ่า
ซึ่งผมก็จะทำหน้าที่ป้อนเองครับผมโดยที่จะใช้นมที่หมามีป้อนให้อีกทีหนึ่งมาป้อนเขานะครับผมอ่า
เอ อ นี่แหละ เป็นไงล่ะ
ใช่ครับ
ความน่ารักของคู่นี้ผมบอกแล้วไม่มีสองรองใคร